พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อบอกรักลูกไม่ค่อยเป็น กอดลูกไม่ค่อยเป็น เพราะที่พ่อเติบโตมา พ่อก็ไม่เคยได้ยินคำว่ารัก และไม่เคยถูกกอดเลย พ่อขอโทษที่หลายครั้งพ่อก็เฉยชา พูดน้อยจนเหมือนไม่สนใจลูก แต่ลูกรู้ไหม หัวใจของพ่อแทบขาด เมื่อลูกเสียใจ และทุกครั้งที่ลูกมีน้ำตา พ่อขอโทษที่หลายครั้งพ่อต้องบังคับลูก บังคับให้เรียน บังคับให้ทำงาน บังคับให้มีวินัย บังคับให้นอน บังคับให้ทานข้าว จนหลายครั้งลูกอาจจะโกรธและไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ปล่อยให้ลูกไปมีชีวิต พ่อยอมให้ลูกโกรธพ่อได้นะ แต่พ่อคงทนไม่ไหว หากในอนาคตพ่อต้องเห็นลูกของพ่อลำบากอย่างที่พ่อเคยเป็น พ่อรู้นะ ว่าคำพูดของพ่อบางครั้งมันดูไม่โก้ไม่ทันโลก ดูไม่ฉลาดเหมือนพ่อคนอื่นเขา เพราะว่าพ่อเรียนจบไม่สูง แต่พ่อจะพยายามส่งหนูเรียนให้จบสูงที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนนี้จะไหว ลูกรู้ไหม ทุกครั้งที่ลูกเสียใจ ร้องไห้ หรือว่าผิดหวัง พ่ออยากเข้าไปปลอบ อยากเข้าไปกอด อยากบอกรักลูก แต่พ่อก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เวลาที่พ่อจะพูด มันพูดไม่ออกสักครั้งเลย แต่สิ่งที่พ่อทำได้ดีที่สุด คือเรียกหนูมาทานข้าว แต่หนูเข้าใจใช่ไหม ว่าทั้งหมดนั้น มันคือการบอกรักในแบบของพ่อ หนูจำของเล่นที่พ่อซื้อให้ได้ไหมลูก ของที่ลูกอยากได้ทุกชิ้นที่ผ่านมา ทุกอย่างนั้นมันแลกมากับหยาดเหงื่อแรงกายของพ่อ แต่พ่อไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะค่าตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุด คือรอยยิ้มของลูกไง วันนี้ลูกโตแล้ว พ่อไม่รู้ว่าวันนี้หนูกำลังเจ็บปวดหรือเปล่า แต่พ่ออยากให้ลูกรู้ไว้นะว่า ผู้ชายคนนี้ที่หนูเรียกว่าพ่อ จะยืนรอหนูอยู่ตรงนี้ที่เดิม วันไหนที่เหนื่อยกลับมาบ้านเรานะลูก